สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง LINE อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Night Crows นะครับ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตมาแจกโค้ด4โค้ดนะตอนนี้ที่มีนะตอนนี้เลยนะครับ มาใส่โค้ดไงว่ามีลืมแล้วหลายเกมจัดนะ <laughs> แป๊บนึงนะครับ อ๋อ นี่ เนี่ยครับ ใส่โค้ดตรงเนี่ยเลยครับ มันจะอยู่ตรงขวากลาง แต่ถ้าเป็น iOS ใส่ไม่ได้นะครับ iOS ต้องไปใส่ผ่านเว็บนะครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้น4โค้ดเลยครับ ปิ๊งปิ๊งปิ๊ง วันนี้จะมาพูดก็คือการทำธนูของใส่สีฟ้าหมดนะครับ แต่ตอนนี้ทำม่วงยากอยู่นะ คือตอนนี้หมีเคลียร์เกมอื่นครบเสร็จหมดแล้ว ลงทุกคอนเทนต์ครบแล้วทุกเกมหมดแล้ว10เกม เดี๋ยวจะมาลง Night Crows ยาวๆแล้วนะครับสำหรับสาวก Night Crows ไม่ต้องเสียใจไปอย่างใดครับ ยังไงเดี๋ยวเจอหมียาวๆแน่นอนนะครับ อันนี้คือหมีเล่น save ใหม่ด้วยนะ อันนี้เล่น save ใหม่ ตัวเก่ามันเลเวล36อ่ะ ตัวนี้เพิ่งปั่นมาวันกว่าก็37แล้ว เดี๋ยวขออนุญาตพูดถึงการหาของฟ้าก่อนเลยนะครับ อันนี้หลายคนจะรู้น่าจะรู้อยู่แล้วว่ากดสร้างตรงนี้ถูกไหมครับ ซึ่งหมีตอนนี้หมีสร้างธนูไปเรียบร้อยอันหนึ่งแล้ว ต่อไปขาด เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ใส่ธนูอ่ะ เดี๋ยวจะพูดถึงของทุกอย่างนะครับ พับโพลัสโบราณเนี่ยหาจากที่เพื่อนๆเล่น quest เนื้อเรื่องสีเหลืองนะครับ เล่นยาวเลย มันจะมีแจกครั้งละ10 10 10ไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวผ่านไปเรื่อยๆอ่ะมันแจกเป็นร้อยเลย เพราะว่าเราต้องทำของฟ้าใส่ทั้งตัวนะครับ อันนี้จบไปส่วนฟ้าโพลัสนะครับ แต่ว่ามันมีวิธีหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือลงดันอันนี้เพื่อนๆรู้อยู่แล้ว หนังหยาบก็ลงดัน เศษโลหะ เศษโลหะก็ได้จาก quest เหลืองเหมือนกันครับ หรือว่าเพื่อนๆจะเอามาย่อยครับ วิธีการหาเศษโลหะก็เพื่อนๆเห็นขวาล่างไหมครับไอ้ที่มันเป็นรูป คำสั่งที่2อ่ะที่เป็นตัวไขว้กันอ่ะ กดเสร็จให้เพื่อนๆเอาอาวุธครับ หรือของอาชีพอื่นที่ไม่ได้ใช้ใส่ลงไปครับ มันจะย่อย แล้วจะกลายเป็นเศษเหล็ก โอ้ยเหนื่อยมาก <laughs> ลงเกมอื่นมาจะเสร็จนี่เหนื่อยมากเลย ต่อไปมอริออนก็ได้มาจากนายดันนะครับ ดันก็เนี่ยครับ นี่ เห็นไหมนี่มอริออน แต่คือมัน drop ยากอยู่นะ แต่ว่ามีแนะนำว่า ให้เพื่อนๆทำ damage ให้เยอะๆครับ damage กับแม่น เน้น2ค่านี้เป็นหลัก attack ควรจะ60ขึ้นไป มันจะยิง2ทีตาย อย่างตัวหมีตัวธนูเวลาไปฟาร์มหมียิง2ทีตายเลย มันจะฆ่าเร็วกว่าสายไประยะประชิดเยอะหมีได้ครั้งหนึ่งในการฟาร์มหมีได้ประมาณ7-10นะ1ชั่วโมงครึ่ง ปกติมันจะฟาร์ม1ชั่วโมงใช่ไหมมีขอแนะนำให้เพื่อนๆซื้อรายเดือนไปเลยครับ มันจะฟาร์มต่างกันเลยนะ ก็คือซื้อตรงนี้เสร็จเนี่ยมันกลายเป็นชั่วโมงครึ่งเพิ่มอีกครึ่งชั่วโมง เพื่อนๆอาจจะมองว่าวันหนึ่งอาจจะเพิ่มไม่เยอะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมองไป10วันก็เท่าไหร่ใช่ไหม1เดือนก็เท่าไหร่2เดือนก็ต่างกันเยอะครับ ประมาณนี้นะ อันนี้ควรซื้อแบบไม่ต้องคิดเลยครับ เดี๋ยวมีขอเข้าไปอยู่แก๊งคาราวานก่อน โอ๊ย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  monster มันโหดนะแถวนี้ เซโลหามีบอกแล้วหนังหยาบหนังหยาบก็จากในดันเลยครับ ก็ คืออันนี้มันได้เยอะไม่เยอะมันอยู่ที่เพื่อนๆฆ่าเร็วนะ ถ้าฆ่าช้าก็ได้ช้านะครับ เอาต่อไปเป็นส่วนหนังหยาบก็คือปานการฝึกฝนนะครับ เห็นไหมปานการฝึกฝนก็กดตรงนี้เลย มีองค์ประกอบเห็นไหมจะมีโอกาสสุ่มออกหนังหยาบนะครับ แล้วก็ ก้อนขนเนี่ยก้อนขนเอาไว้ทำอาวุธรอง ดันน้ำแข็งอันนี้ก็เอาไว้ใช้ทำของครับแร่ควอตแร่เหล็กนี่ใช้ทำหมดเลย เพราะนั้นอะไรมาก็ต้องใช้หมดนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันมันจะมีกล่อง2แบบ ถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถลงไปได้เลเวล3เห็นไหมมันจะมีของที่เอาไว้ทำของม่วงเพิ่มด้วย เราก็ต้องพยายามไปให้ได้นะครับ แต่ในช่วงแรกเพื่อโฟกัส30พยายามยิงแค่2นัดให้มอนตายมันจะได้ไวมากครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆแบบ ฆ่าช้ายิ่งได้ช้าพูดจริง ธนู ถ้าหลังจากที่เพื่อนๆทำของอันนี้มีนะ ถ้าทำอาวุธหลักอาวุธรองสิ35บวก7ของฟ้าแล้วใช่ไหมไปทำจริงๆแค่2อย่างก็พอแล้วไปยิงเลเวล40ต่อเลยครับ มันจะไม่มีคน ตอนนี้เราจะได้ถุงเงินเยอะ เพราะว่าอันแรกมันไม่มีถุงเงินถูกไหมอันที่2มันได้ถุงเงินเยอะ เงินเราก็จะมีเหลือๆนะครับ ไปซื้อ skill 9ล้านได้ แล้วก็ได้ไอ้นี่ง่ายด้วย แต่เพื่อนๆต้องยิง2ที3ทีตายนะ มันจะไวนะครับ แค่นั้นเอง เรามีพูดต่อนะครับ โคตรเหนื่อยอ่ะวันๆอ่ะ <laughs> บอก มอริออนหมีบอกแล้ว พาโพลัสก็ฟาร์มเอาก็ได้ แต่คืออย่างที่บอกให้ไปถ่าย quest เนื้อเรื่องครับ มันได้เยอะ ถ่าย quest เนื้อเรื่องทั้งหมดได้ 40-50 อันน่ะ หนังหยาบก็ เวลาเพื่อนๆผ่าน quest เนื้อเรื่องเนี่ย มันจะได้กล่องอันนี้ด้วยครับ อันนี้สำคัญนะ บางคนไม่ไปผ่าน quest เนื้อเรื่องอาจจะติดบอสติดอะไรก็แล้วแต่ แต่ต้องพยายามผ่านให้ได้นะครับ นี่มันจะได้กล่องอันนี้มาเพื่อนเห็นไหมครับ กล่องเลือกวัตถุดิบการสร้าง เราสามารถกดเข้าเลือกได้เห็นไหม มีได้อยู่จากเนื้อเรื่องได้อยู่6ถ้าได้6กล่องเนี่ยเราสามารถเลือกทำอาวุธได้เลยถูกไหมครับ นี่อาวุธฟ้ายิงแรงมากเห็นไหม damage อยู่ที่39ถ้าเพื่อนๆไม่ทำจะอยู่ที่29มันจะเบากว่ากันเยอะเลยนะครับ ที่บวก7เนาะ เศษโลหะบอกแล้วทองนี้ไม่ต้องบอกนะทุกคนหาได้อยู่แล้วเดี๋ยวเรามาดูอาวุธรองแล้วกันนะครับ อาวุธรองก็ใช่เหมือนกันเลยเห็นไหมโมริออนเนี่ยมีถึงบอกไง พยายามทำ attack กับแม่นเยอะๆครับยิง monster 2ทีตายมันได้เยอะ1 ชั่วโมงครึ่งหมีบอกเลยถ้าฆ่าเร็วอ่ะไม่ต่ำกว่า5ก้อน พระโพลัสโบราณอันนี้แจกอยู่แล้วก้อนขนก็เหมือนกันเศษโลหะได้จากการย่อยแต่ว่าจริงๆอย่างที่หมีบอกผ่าน quest เนื้อเรื่องหลักมันจะมีแจกให้อย่างละ100อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้ไม่น่ามีปัญหา หลักๆก็หาจากแค่นี้อ่ะต่อไปถ้าเกิดสมมติสายเปย์รู้สึกอุ้ยทำไมมันลำบากจังเลยครับพี่หมีผมโอ้โหลงยังไงก็ไม่ได้ทีก็กดซื้อเลยครับเนี่ย สมมุตินะเดี๋ยวมีกดที่อาวุธรองแล้วกันมีขาดอยู่ สมมุติถ้าเกิดมีขาดโมริออนใช่ไหมเพื่อนๆกดนี่เลยครับเห็นไหมกดซื้อได้เลยมีขาย80ก็ถ้าเพื่อนๆอยากเปย์ก็สามารถกดได้เลยบอกหมีบอกแค่นี้นะ อ่ะต่อไปคืออันนี้เพื่อนๆรู้วิธีการทำแล้วจะเปย์ก็ได้เนี่ยกดซื้อไปเลยก็ได้แป๊บเดียวก็ได้แล้วอีกวิธีหนึ่งก็คือ เราควรทำอะไรก่อนนะครับอันนี้มีขออนุญาตเรียงอันดับความสำคัญก่อนเลยคืออะไร ทำอาวุธก่อนครับอันดับแรกทำอาวุธก่อนเลยอาชีพไหนก็ต้องทำอาวุธให้หมด ต่อไปทำอาวุธเสร็จก็อาวุธรองต่อ2อย่างแล้วอ่ะต่อไปทำเกาะนี่เอาไว้ที่หลังมีแนะนำให้เพื่อนๆทำเครื่องประดับก่อนครับเพราะว่าเครื่องประดับมันบวกแม่นเยอะเห็นไหม นี่เห็นไหมเครื่องประดับบวกแม่น5ถ้าสีเขียวบวกแค่2เองแล้วเราไปตีบวก3แม่นมันจะประมาณ8หรือ10นี่แหละมีผู้ผิดขออภัยนะจำไม่ได้ให้เพื่อนๆไล่แม่นให้หมดเลยครับเนี่ยทำให้หมดเลยอันไหนทำได้ทำให้หมดเลยครับทำไปก่อนเนี่ยของฟ้าเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมของฟ้าบวกแม่น2เนี่ยทำไล่ทำให้หมดเลยครับเอาอะไรที่มันแม่นเยอะสุดก็ทำก่อนมาแม่น4เห็นไหม เนี่ยพอเพื่อนๆทำของฟ้าเครื่องประดับเสร็จนะเพื่อนๆตีบวกค่าแม่นเพื่อนๆจะเกิน150เลย และทีเนี้ยมันจะยิง monster ทุกตัวบนโลกใบนี้ถูกโดนหมดเลยครับแค่นั้นจบแล้ว จริงๆจริงๆนะ แม่นน่าจะได้180ถ้ารวมกับ skill passive กับ buff ด้วยประมาณนี้นะครับ แล้วหลังจากที่เพื่อนๆทำอาวุธหลักอาวุธรองเสร็จแล้วมาทำเครื่องประดับเพื่อนๆก็มาทำเสื้อรองเท้าหมวกต่อเลยครับเรียงลำดับความสำคัญแค่นี้จบแล้ว จบแล้วนะ เร็วไหมมีผู้สรุปเร็วไหม แต่เพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะมันไม่ได้มีตันแค่นี้โหเซฟนอกของมีทำเยอะมากนะครับนี่เดี๋ยวมีให้ดูเห็นไหมธนูม่วง ซึ่งของพวกนี้ต้องใช้เวลานะครับแล้วก็ไปหาจากดัน40-50แหละเนี่ย แต่คลิปนี้ก็พูดถึงของฟ้าก็เอาแค่ของฟ้าก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมีทำของม่วงสักชิ้น2ชิ้นนะเดี๋ยวมีค่อยมาอธิบายแล้วกันนะครับ เผื่อเพื่อนๆมีคำถามอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้แค่เพื่อนๆทำตามที่หมีบอกแค่นี้ก็สามารถที่จะเพิ่มค่าแม่นพลังโจมตี เพราะว่าพลังโจมตีกับแม่นเยอะทีนี้เพื่อนๆจะยิงบอสตัวไหนมอนตัวไหนก็ได้หมดแล้วเพราะว่าเราแรง1ถูกไหมครับ2คือแม่นคือเกมนี้ monster level 40ขึ้นไปยิงไม่ค่อยโดนแม่นต้องเยอะถ้าแม่นไม่เยอะลำบากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเพื่อนๆอย่าลืมไปเรียน skill passive ด้วยนะอันนี้สำคัญนะครับที่บวกแม่นน่ะ เนี่ย passive เนี่ยไอที่เขาบอกว่าอะไรนะ เนี่ยอยู่ข้างล่างอะจุ๊บจุ๊บจุ๊บ เนี่ยตั้งจะยิงแม่นยำเนี่ยบวกแม่นอะไรแบบนี้เนี่ยเพื่อนๆควรพยายามเรียนก่อนเลยครับสำคัญที่สุดแล้วพวกนี้นะ เผื่อเพื่อนๆมีคำถามอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ถามได้นะครับ ก็ยินดีช่วยเหลือผู้เล่นNight Crows ทุกคนนะครับ แต่ว่าอันนี้หมีเริ่มเล่นตอนประมาณวันที่2นะวันแรกหมีเล่นไปแล้ว แต่คือ ID มันผูกเฟซก็เลยช้าเลยนะครับ ไม่น่าเลยนะหมีเลยไปทำไกลช้า แต่ไม่เป็นไรคือตอนนี้หมีเคลียร์เกมอื่นเกือบหมดแล้วเดี๋ยวน่าจะลงยาวๆนะครับ ก็อย่างที่บอกทำอาวุธเน้นอาวุธหลักก่อนแล้วอาวุธรองแล้วก็เครื่องประดับที่มันบวกแม่นเยอะทำให้หมดก่อนเสร็จแล้วก็ค่อยทำเกราะหมวกใส่แค่นี้ครับตาม step แล้วเกมมันจะเล่นง่ายเลยครับขอให้คนเล่นเกม Night Crows อย่างมีความสุขนะครับแล้วเจอกันนะครับผม